มันสิปากโค้งคำเดียวพอเลย
เสียนี่มันฮ้อนเด้อครับต้องเป่าเนี่ย
เออมันก็ฮ้อนนั่นละ
โอ้ยโอ้ย
ลุง
สองสามอ้าวโอ้ยยกนิ้วให้น้ำเนี่ย
โอ้ยตาเหลือกมันฮ้อน
เก็บเห็ดปวกแกงกันจ้า เกิดข้างบ้านเลยจ้ะ
นั่นน่ะไปทั้งฝุ่นก็มีได้ทั้งถุงปุ๋ยนะ
อืมเดี๋ยว ค่อยๆเคลียร์ไปก่อน
บดรู้ก็ยังบ่ทันแน่ใจอยู่ว่ามันแม่นหรือบ่แม่น
เทียมันออกจากนี่นี่นี่มันขึ้นมานี่นี่
ไปอ้อสู้กันผู้ละอันนี้ก็ยังดี
อุ้ยคือดอกง่ายแค่นี้
นั่นละที่แรกนึกว่าเห็ด
เอาเห็ดปวกนี่นี่
เอาสอบปุ๋ย
นั่นน่ะที่เคลียร์ไปหันมันก็มีได้นั่นน่ะ
เห็นบ่เห็นไหมพี่เฮียอยู่โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเหยียบเห็ดป่าเนี่ยน่ะหนูจะเพิ่งขึ้นไปผุนค่ามันไม่ดอกน้อยแบบ
จ้ะนี่ดอกเห็ดปวกเห็ดปวก
แม่เจี๊ยบว่าสิมาเก็บบักม่วงจ้ะแต่พอมาฮอดแล้วโอ้โหเห็ดปวกเต็มเลยจ้า
เห็นบ่
เพิ่นเป็นเห็ดปวกกลางเนาะจ้ะยังบ่ทันแม่นเห็ดปวกใหญ่แต่ก็บ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิเกิดไวปานนี้เนาะจ้ะฮอดก็เดือนพฤษภาคมหนึ่งปีนี้เห็ดปวกเกิดแล้วพี่น้อง ดอกบานกำลังงามเลยจ้ะพี่น้องงามๆพอแกงเลยจ้ะ
เห็นบ่จ้ะ
มาเด้อจ้า มาเก็บเห็ดกับแม่เจี๊ยบเด้อจ้า
โอ้ยเผื่อเหยียบมัน
นึกว่าเห็ดไอ้นี่นี่ที่แรกเห็ดเห็นเห็ดตะเบือนี่
ค่ะบรู้ค่ะ
โอ้ยเหงือดไหล
เงือดหลายเห็ดปวกออก
นั่งจ้องอยู่มันแม่นหรือบ่แม่นวะ
แลกฝนมึงมึงมึงว่านี่
สมพอมันเอาหันเด้อทางนั้นก็มี
หนูคือมาม่าทั้งคุณลูก
โอ้ยคุณน่ะ
นั่นน่ะมันกำลังเป็นจีน
เนี่ย โอ้ย
โอ้ยจะฝ่าอันนี้นะ
มึงมึงกำลังแตกขึ้นมาคุณนี่นี่นี่โอ้ยมันจะหมดแล้ว
โอ้ยพูน่ะพูน่ะป้าพูน่ะ
มันมันกำลังขึ้น
พูน่ะ
พูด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 แม่นว่าถึงขาจ้าค่ะ
โอ้ได้กินแกงเห็ดเที่ยง
พ่อเรานี่จะเอาบ่เนี่ยฮะพ่ออันนี้จะเอาบ่
ไม่เอาแล้ว
เอาบ่
เห็ดเบียร์
อ๋อเห็ดเบียร์ไม่เอา
เดี๋ยวเด้อผุดมาผุดอันนี้อยู่เด้อ
นี่อยู่บอกป้า
นี่ทั้งเครื่องอยู่ได้
น้องเดฟอย่าไปเหยียบของป้า
ดอกมันนะลูก
ไม่เหยียบป้าแม่คุณมดกัด
คุณมด
คุณมดกัดเนี่ยมันหวานถ้าเป็นว่า
โอ้ยพูน่ะพูน่ะพูน่ะป้า
ผุดแมนเบิดละลูก
โอ้ยไปเคลียร์
เอาเนี่ยก่อนสิล่ะ
ไปเลยไปเลยมด
เกียงนี่ดอก
ได้แกงได้แกงได้แกง
นี่ล่ะเดี๋ยวถ้าคุณเอาใบผุนก่อนเดี๋ยวเบิ่ง
หนูอย่าหนูอยู่เฉยๆหนูอย่าไปเดินเหยียบของป้าของพ่อ
เดี๋ยว นี่กำลังเขียวขึ้นให้เห็นดอกเนี่ย
อะไรเฝ้า
บ่ได้
เลือก อยากจิ้ม
เรื่องแกงนี่ไม่มีปัญหาดอก
เรื่องกินกินที่หลังกิน
ได้แล้วจ้า ไปเตรียมแกงเห็ดกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า
เก็บผักติ้วไปแกงใส่เห็ดปวก
ตัวยางเข้าบ้านอันนี้ ภาคอีสานนี่หยังนี่เบิด บ้านเดียวนี่ล่ะมีเพียบ
เก็บผักติ้วไปแกงใส่เห็ดปวกพี่น้อง
จะกินหยัง
เบิ่งแน่กำลังหยอดอ่อน
เสียดายย่ำหมกม่วงไปไสก็บ่ไปโทรมาสดอยู่ตัวทำไมมันดอกใหญ่เนาะ
โอ้ยผักติ๋วงาม
โอ้ นี่จะเนี่ย
ล้างเห็ดเตรียมแกงกันจ้ะ ผู้หนึ่งก็เป็นผู้เอาดินออกจากขาเห็ด ผู้หนึ่งก็ล้างเห็ดใส่หม้อเนาะจ้า สิได้แกงกินเที่ยงกันจ้า
โอ้ย
ผู้ใดมักขมก็ใส่หลายผู้ใดมักอำลำก็ใส่น้อย
งามแท้
อืม
นี่ไปโอมคุก
อืม
เตรียมรูดผักไส้ใส่กับแกงเห็ดผักไส้ก็คือใบมะระขี้นกนั่นล่ะพี่น้อง ตั้งหม้อเตรียมแกงเห็ดได้เลยจ้า บัดอาทินี้ เอาครกมาใส่บักพริกเตรียมตำบักพริกกันได้เลยจ้ะ ใส่จักสี่ห้าเม็ดก็พอ ใส่หอมแดงลงไปตำจ้ะ ใส่หอมแดงจักสองสามหัวลงไปตำ บ่ต้องตำให้ละเอียดปานใดดอกจ้ะ พริกกับหอมเอาพอแตกบุบบุบก็พอแล้วจ้ะ ได้แล้วเตรียมเอาไปใส่หม้อแกงเลยจ้า เอาพริกแกงใส่ไปเทิงเห็ดเลยจ้า แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ท่าน้ำเดือดเนาะจ้ะเนาะ
เป็นสนามเลย
ๆอดแนวขาดไม่ได้คือปลาร้าปลาร้า
พอน้ำเดือดแล้วเราก็สิใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้ะ
ตลาดจับเป็นต้นเป็นต้น จับจนละเอียด
โอ้ยหอม หอมกระลอกกระเลีย
บอกเขาไปเก็บไผ่ตูมาไว้นี่เด้อบอกคำ
เข้าไปเอากับเขาวตู้ไปใส่แกงเฮ็ดจ้า ผักอีตูหรือว่าใบนางรักกันละพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ผักใส่ อือ
ผักใส่คือใบมะระ
คือใบมะระขี้นก เออ นี่บานนี้กะ ใบใบใบคุณลาก ใบคุณลากใส่หน่อยก็หักหน่อยซักไรก็หักไร อ่า บานนี้ก็คน
โคเล
อ่าคนให้เข้ากัน
โอ้โหกินผักใส่ไหม
เดี๋ยวบานนี้อ่าโอเคเดี๋ยวจิ้ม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 
ชิมชิม
ปาดเอานี่นะ
เออ
เอานี่แหละเนาะ
อืม เสียบ้าง
สุดยอดสุดยอด
ไป
ไปไปไปเดี๋ยวไปอย่างนี้
ตักแกงเห็ดเตรียมกินข้าวจ้ะ
นี่แหละเดี๋ยว
ตักจักสองถ้วยใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนหลายสิได้อันคู่กันตักไปสองถ้วยใหญ่เลยจ้า โอ้ย อยากให้โทรศัพท์มีกลิ่นเด้หอมขนาดเลยจ้ะพี่น้องหอมคักหอมแน่ หอมกลิ่นเห็ดปวกแล้วก็หอมกลิ่นปลาร้าหอมกลิ่นพริกแกงมาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า
เอาห่อแต่สมผัก แล้วตัวไม่ใหญ่เอาหมด
ติบเขาอีหลาไปทั้งพุ่น
พี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดปวกเนี่ย
เพราะว่าไอ้
นี่มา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 นี่
เออไป
พ่ออยากเอาข้าวเจ้าก็
น้ำคู่
เจ้ากว่าประมาณสุด
แกงเห็ดปวกย่างดีแต่กินเขาก็
ไหน หยังหมู เออ
คนโศก
เออเฮ็ดนี่เนี่ยก็ใกล้ๆนี่เด้
นี่ก็เฮ็ดตัวลูกอันนี้
เป่าเป่า
บอกให้สดมันนั้นยัง
ตาเค็ด
น้อยหนี้อยู่
มันยาวโพอัน
เดี๋ยว
เจ้าก็เอานี่ขีบแน่
ออกเป็นตอน
เออเออเออเอาเป่าเด้เป่าเด้
กูจานลวกดินเด้
สิ ปากโค้งคำเดียวพอเลยบ่
ยกนิ้วน้ำในด้านเท้า
บ่ได้อีกแล้ว
แซ่บเด้
ปากโค้ง
เออ
ลุงเป่า
ก่อนก่อนเสียนี่มันฮ้อนเด้อครับต้องเป่าเนี่ย
เออ มันก็ฮ้อนนั่นละ
โอ้ยเอาเร็วๆไปเนี่ยสองสักอ้าวโอ้ยยกนิ้วให้น้ำเนี่ย
โอ้ยตาเหลือกมันฮ้อน
ฮ้อน
เอาน้องนิ่มมานี่
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่เขามากดถูกใจกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องชนบทบ้านฉันเด้อจ้าเด้อ